ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ช่องทีวีนะครับ วันนี้เรามากินอะไรครับ ครับ กระทกลกนะครับ กินกระทกลกกันนะครับ ให้คนดูกินก่อนเลยครับ รสชาติอะไรครับรสชาติอะไรครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยวนะครับมันเปรี้ยวมากเลยเอาไว้สำหรับอึนะครับ
เปรี้ยว
ใครนะ อร่อยมากเลยครับ
อืม
ถ่ายคลิปอยู่
มันกินหมากกะโทกโลกอยู่
ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ อร่อยมากเลยนะครับ ตัดกล้องใหม่นะครับ
ไม่เคยลวงถึงมีใครจีบเธอหลายคน ให้โอกาสฉันสักคนกับคนคนนี้ ถึงเธอจะคบฉันเล่นเล่นเธอเห็นฉันเป็นเด็กแว้นชอบบิดรถเครื่องแบนแบนหน้าบ้านเธอทุกวันเธอเคยบอกรักเราเล่นเล่นฉันพูดจากใจเด็กแว้นว่ามันรักใครเล่นเล่นไม่เป็นจริงจริงอยากชวนเธอขี่รถเล่นช่วยเปลี่ยนชีวิตเด็ก
อร่อยมากเลยครับ
อืม
แว้นไม่ต้องบิดรถแบนแบนเพราะฐานะพี่พอมี
ลูกหนึ่งนะ
แต่สวนกาแฟที่พังงาแม่บอกว่า
เดี๋ยวกันนะครับโอ้
อย่าไปหลุด และก็สวนปาล์มที่กระบี่
เออน่าจะขี้เกียจมากเลยนะ
เหลือคนเดียว พี่จะยอมให้ยางพาราที่นครไทยบางอ่อนน้องไว้ใจได้สวนทุเรียนที่ชุมพร
สวัสดีทุกคนจ้า
อะไรสักอัน
ชอบไม่งามงอนเอาบอกเดียว รักจะเป็นอย่างไร
ทำไมนะครับ เดี๋ยวผมตัดตอนไป เดี๋ยวผมตัดตอนเอาเพิ่มก่อนนะครับเอากระทกลกเพิ่มก่อนนะครับ ก็มาอีกช่วงหนึ่งแล้วนะครับ เรียกเขากล้องครับเรียกเขากล้อง นะนี่เราเพิ่มมาแล้วนะครับ เราเพิ่มมาแล้วนะครับ คลิปก่อนเป็นคลิปกินลิงปิงกับผสมกระทกโลกนะครับแต่อันนี้เป็นกระทกโลกอย่างเดียวนะครับ
แต่ไม่ใช่น้ำจิ้ม
คลิปอะไร
ออกมา จ้า
ใครมีมะม่วงอ่ะใครมีมะม่วงหรือว่าอะไรมากินด้วยกันนะ
ไม่เคยท้ หนทางจะไกลเท่าใด มีเธอเป็นจุดหมาย ต้องไปให้ถึงสักวัน ไม่เคยกลัว ถึงมีใครจีบเธอหลายคน ให้โอกาสฉันสักคนกับคนคนนี้ ถึงเธอจะบอกฉันเล่นเล่น เธอเห็นฉันเป็นเด็กแว้น ชอบบิดรถเครื่องแล่นแล่นหน้าบ้านเธอทุกวัน
เราจะเก็บเอาไปไปกิน
จากใจเด็กแว้นว่ามันรักใครแล่นแล่น ไม่เป็นจริงจริง อยากชวนเธอขี่รถเล่น ช่วยเปลี่ยนชีวิตเด็กแว้น ไม่ต้องบิดรถแบรนด์แบรนด์ เพราะฐานะพี่พอมี
ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงผมไหม
ไม่ตกวะ
อย่าไปอยู่ และก็สวนตาที่กระบี่ เสือคนดี พี่จะยอมให้ ยางพาราที่นคร ไทยบางบอน
โอ้โห
ใจได้ สวนทุเรียนที่ชุมพร ชอบไม่งามงอน เอาหัวพี่ยอม ร่างกายจะเป็นยังไง อย่าไปสนใจ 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 อย่าสนมา แค่เธอมีฉันแค่นั้นก็พอ
เหรอ
มอง
ตาแข็ง มอง มอง มองจมูก มอง มองอย่างนี้เลย เห็นไหม เห็นไหม ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ
ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย